สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูน้ำพริกอร่อยๆมาฝากทุกคนกันนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะทำน้ำพริกแบบง่ายๆเช่นเคยนะคะ พี่อ้ออยากทานน้ำพริกค่ะ พี่อ้อก็เลยทำน้ำพริกมะเขือเทศ ซึ่งก็มีความอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มีผักลวกแล้วก็มีแหนมย่างด้วยนะคะ ซึ่งทานกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ตามพี่อ้อมาเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีพริกจินดา พริกชี้ฟ้าเขียว หอม กระเทียม และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะตำเป็นน้ำพริกมะเขือเทศค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปคั่วกันนะคะ พี่อ้อก็จะคั่วพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะ เพราะว่า3อย่างนี้เขาจะสุกยากนิดนึงค่ะ ส่วนมะเขือเทศพี่อ้อก็จะใส่ทีหลังนะคะ ก็จะรอให้พริกหอมกระเทียมสุกก่อนนะ เราค่อยใส่มะเขือเทศค่ะ พอเราคั่วจนพริกหอมกระเทียมสุกแล้วนะคะ ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ก็จะคั่วอีกจนคั่วต่อไปจนมะเขือเทศสุกก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะคั่วแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะตำยากค่ะ พี่อ้อจะใส่มะเขือเทศทีหลังนะคะ ความละเอียดก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ สำหรับพี่อ้อก็ประมาณนี้นะคะ ก็พอแล้วนะ แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ก็ตำแค่หยาบๆนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยมะนาวนะ ก็จะใส่มะนาวลงไปสัก2ซีกนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปสัก1ลูกเลยก็ได้นะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ปรุงรสตามที่เราต้องการนะคะ แล้วพี่อ้อก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ เวลาที่พี่อ้อตำน้ำพริกเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้าค่ะ บางคนอาจจะไม่ใส่นะคะ แต่สำหรับพี่อ้อต้องใส่ค่ะ ไม่งั้นไม่นัวนะคะ ไม่อร่อยค่ะ <laughs> เป็นคนชอบทานปลาร้าค่ะเนี่ย ขาดไม่ได้นะคะ แล้วพี่อ้อก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อตัดรสนะคะ เขาจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้ำพริกมะเขือเทศ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นน้ำพริกมะเขือเทศที่พี่อ้อทำทานเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำพริกที่วัตถุดิบน้อยแล้วก็หาง่ายนะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็ทำได้เมื่อนั้น ใครที่ชอบคลิปการทำอาหารของพี่อ้อ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ